สวัสดีจ้า พ้อกันกับฝ้ายอีกแล้วจ้าช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินจ้า มามาจ้าวันนี้มากินข้าวนำกันจ้าวันนี้มากินขนมเส้นซาวน้ำปลาแดกพี่น้อง กินขนมเส้นซาวน้ำปลาแดกปันอ้ำปลาแดกเขาก็เฮ็ดใหม่ๆจ้าฮ้อนๆจ้า ต้มใหม่ๆเนาะ นี่จ้า ฮ้อนห่วยๆอยู่พี่น้อง เทลงก่อนเด้อ มามาจ้าผู้ใดสิกินนำกันจ้า เฮ็ดง่ายๆสไตล์ไฟจ้า พริกเฮาบ่จ้า มื้อนี้ลองกินพริกสดเบิ่งจ้าใส่พริกสดเนาะ เพิ่งไปซื้อบักพริกมาเจิมบักพริกจ้า ส่วนผักเฮาบ่จ้ามีผักกาดขาวจ้าบักลาดีดิเชียนจ้าพริกปาปริก้าจ้าแล้วก็ บักแตงจ้ะ ส่วนนี้ หมูสามชั้นจ้ะหมูกรอบ มาพี่น้องมากินนำกันผู้ใดสิมาจวดมาจากนำกันมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ฝ้าวเขามาฝ้าวเขามาผู้ใดหิวข้าวจ้า อุ้ยฮ้อนอายถ้วยๆอยู่พี่น้อง บักพริกกับพ่อบักพริกพุ่น มาเด้อไผสิกิน ขออนุญาตคนก่อนจ้ะ มามาจ้ามามามา จวดนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวเหลืออยู่จ้ะ มากินนำกันพี่น้องผู้ใดเคยกินขนมเส้นใส่กันกับข้าวเหนียวจ้ะ แซ่บเด้จ้ะผู้ใดบ่เคยลองลองเด้อจ้ะ สมัยเป็นเด็กน้อยรอดตายกันย้อนอันนี้ละจ้ะ นี่จ้ะ เผ็ดเผ็ด ผู้เฒ่าอยู่บ้านพากินจ้ะ ขนมเส้นกับข้าวเหนียว แซ่บเด้อจ้ะ อืม ฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนฮ้อน สามสิบองศา สุดยอดเด้อ ไปปิกนิกกลับมาแล้วครับ ม่วนว่าซั่น <laughs> โดนๆเที่ยได้ออกบ้านจั่งซี้ล่ะจ้ะ ขออนุญาตใส่ส้อมเด้อจ้ะ แสบมือ <laughs> ผู้ใดบ่ย้านอ้วนมาเด้อจ้ะ คำง่ายๆจ้ะสวดๆ ฮ้อนพี่น้อง มามาจ้ะ แซ่บสไตล์บ้านๆง่ายๆจ้ะ เผ็ดดีปะยัง ว่าบ่เก่งกินอย่างเดียวจ้ะจวดอย่างเดียว ให้ข้างบ้านซิมน้ำจ้ะ มื้อนี้เป็นละเป็นบ่อยากกินผักพี่น้องเอ้ยเอาผักมาอย่างดี เงือเจ้าของหลาย ถ้าว่าเรื่องเส้นนี่เศร้าเอาเศร้าเอาโลด กินซอยนะ
Ach, gerade nicht, ne.
ก็ไม่ค่อยกินซอยจ้ะพี่น้อง ถ้าเว้าเบื้องเส้นแล้วม่วนใส่ม่วนใส่โลดพี่น้องบ่ต้องสนใจพกสนใจผักจ้ะ ไปแล้วบัดนี้พี่น้องสิเล่มเล่มเล่มกินซุ่มเนี่ย เส้นมันขาดจ้ะ สดน้ำแซ่บๆมีแห้งหลาย อ่าฮะ แล้วขอบคุณสุภูสุขคนเด้อจ้าที่เขามากดติดตามกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้าทุกคอมเมนต์ที่เขามาหาทุกๆข้อความที่เขียนมาฮอดจ้า ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิงสำหรับคลิปนี้ฝ่ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย